เอามาว่าต่อนะคะ ช่วงของชวนคิดชวนคุย ยังอยู่กับพี่โสพลองค์การอาจารย์ชัยพันธ์ประภาสวัสดิ์วันนี้ประชุมครม.วันอังคารนะคะ วันอังคารประชุมครม.เนี่ยนะคะ ทางภูมิใจไทยเขาก็มาประชุมกันอย่างพร้อมเพรียงเห็นว่าโอ้หน้าตาแช่มชื่นแจ่มใสมีความสุขนะคะ
สดชื่นแจ่มใส
แต่วันนี้เนี่ยนะคะ มีท่านหนึ่งไม่ได้มาประชุมครม.ผู้สื่อข่าวรายงานบอกว่าเหตุเกิดเพราะพริกน้ำส้ม
ฮะ
พริกน้ำส้ม
ทำไมอ่ะ
พริกน้ำส้มแบบที่แบบเป็นเครื่องปรุงนั่นแหละค่ะ
จากไข่
กินข้าวพริกน้ำส้มเหรอ
นะคะ ผู้สื่อข่าวรายงานว่าพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีค่ะส่งหนังสือใบลานะคะ นะคะส่งใบลาประชุมครม.นะคะ ไม่ได้มาประชุมครม.วันนี้เนี่ยแล้วก็ไม่ได้เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการยุทธศาสตร์ชาติครั้งที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ทำเนียบรัฐบาลซึ่งเขาเมื่อวานเขาประชุมกันนะคะโดยแหล่งข่าวใกล้ชิดบอกว่าพลเอกประวิตรมีอาการท้องเสียปวดท้องตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วเนื่องจากว่ากินพริกน้ำส้มเข้าไป
ป่วยการเมืองมั้ง
เออไม่ได้บอกนะว่ากินเมนูอะไรที่ใส่พริกน้ำส้มก๋วยเตี๋ยวไหม
ป่วยการเมืองเนี่ย ก็กินกินก๋วยเตี๋ยวกับราดข้าวพริกน้ำส้มราดข้าวเหรอ
คือคือปัญหามันว่าเขาเขียนผิดหรือเปล่า
เออ อะไรคะ
ท้องเสียกับหัวเสีย
ไม่
เออ
ไม่ไม่ ไม่ใช่
นะ
ท้องเสียเลยค่ะ
ส่งไปลาครม.บิ๊กป้อมหัวเสีย
ค่ะ
เออ
คนจะถามเยอะเรื่องโรฮิงญาเรื่องอะไรนี้
เออใช่
อ๋อ
เออแล้วแกตอบไม่ค่อยถนัดก็
อ๋อ
อืม
อะไรเงี้ยไม่รู้ทำไงดี
แหมหาว่าพริกน้ำส้มเป็นแผลซะนี่
อืม
<laughs> นะคะ ก็ เพ <coughs> ราะว่ากินพริกน้ำส้มเข้าไปก็เลยทำให้อาหารเป็นพิษแล้วก็ท้องเสียนะคะอาการอ่อนเพลียด้วยก็เลยลาประชุมครม.ในวันนี้นะคะโอ้คุณหมอเขาก็ไปดูแลด้วยนะคะตั้งแต่เมื่อวานไปตรวจอาการที่บ้านพักในมูลนิธิอนุรักษ์ป่ารอยต่อห้าจังหวัด
ไม่ออกอากาศอยู่ออกอากาศอยู่ ออกอากาศอยู่
ผลก็คือว่าอาการนั้นไม่น่าเป็นห่วงก็คาดว่าวันพรุ่งนี้คือ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์นั้นก็จะ กลับมาทำงานได้ตามปกติ
จุดจุดเหรอเนี่ยจุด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 ใช่ไหม
ไม่ใช่นึกว่า
ก็ท้องเสียไง
นึกว่าต้องไปเช็ดเปลี่ยนกางเกงเรี่ยราดไปหมดแล้ว
จุดจุด จุดจุดใช่ไหม
<laughs> ไม่ถึงขั้นนั้นนะจ๊ะ
ฮะ
<laughs> ยังไม่ขนาดนั้นเหรอ
ยังยังยัง
จุดจุดเหรอ
เออแต่หน้าทำเนียบเมื่อกี้ผมมาเกือบมาไม่ทันนะผ่านไม่ได้
อ๋อก็อาจจะ นี่
มาไม่ได้ไง
แน่นไปหมดเลยมีโอ้โหอะไรไม่รู้กลุ่ม
ม็อบอะไรไม่รู้วันนี้
เกษตรกรแต่ไม่รู้มาจากไหนตอนไหน
เจกรใช่ไหม คือปิดอีกละวันนี้ผล
ปิด หน้าทำเนียบเลย
เมนูอะไรนะทำให้ท้องเสียขนาดนี้
เราหลวมตัวเข้าไปตรงกำลังเลิ้งต้อง
อืม
ฉีกซ้ายออกมา
ใช่ใช่
ค่ะ
ทะลวงไปถึงโน่นราชดำเนินโน่น
ใช่ เออ
<laughs> โอ้วันนี้เนี่ยนะคะผู้สื่อข่าวเองเนี่ยเขาก็อยากรู้ในประเด็นจำได้ไหมคะว่าเมื่อวานนายกรัฐมนตรีบอกอ้าวเบาๆกันหน่อยนะภาษาวัยรุ่นบอกเอาเบาก็ได้เบากันหน่อยนะอะไรพวกนี้ความเคลื่อนไหวทางด้านของการเมืองแล้วก็รวมไปถึงบอกว่าผู้สื่อข่าวก็ถามเรื่องบอกว่าเนี่ยที่ภูมิใจไทยเขาก็จะขู่ถอนตัวนะจากการร่วมรัฐบาล
อืม
เอออ่า
เนี่ยนะคะมันเกี่ยวกับเรื่องกัญชากัญชงอะไรพวกนี้หรือเปล่าวันนี้เลยเป็นคำถามหนึ่งที่เราจะถามนายกรัฐมนตรีเหมือนกันเนี่ยนะคะว่าเออเกี่ยวกับเรื่องนี้เนี่ยนะคะจนกลายเป็นเรื่องของการมาขู่ จริงหรือเปล่านะคะ บอกว่านายกเขาเตรียมจะถามนายกนะคะว่าถ้านายกมองยังไงกรณีที่ว่าสสภูมิใจไทยเขายกเรื่องการออกกฎหมายกัญชากัญชงมาเป็นเงื่อนไขในการจะอยู่ต่อหรือการจะถอนตัวจากการร่วมรัฐบาลเอาเข้าจริงจะมีใครอยากถอนตัวจากรัฐบาลไหมไม่ว่าจะด้วยเหตุผลใดๆก็ตามค่ะพี่โสพล อยู่มันไม่ไม่หิวนะ
ยัง อยู่กินไปก่อนอยู่แล้วอิ่ม
อ่า ค่ะ
ตราบใดที่ยังได้กินอยู่นะไม่ไม่ออกหรอก
ค่ะอ่า
นะ
คือพอเอาเข้าจริงตอนนี้ทางนู้นเขาก็ออกมาแถลงแล้ววันนี้เรื่องนี้คือเรื่องเก่า
อืม
เรื่องนี้เคยพูดจริงแต่รูปก่อนที่กฎหมายมันจะออกตอนนั้นก็คืออย่างที่บอก
ค่ะ อืม ค่ะ
โดนเล่นงานข้างหลังเพราะว่า
อืม
พอประกาศไปเสร็จแล้วที่ตอนนั้นโต้กันเห็นไหมกับข้อกฎหมายวิษณุกับทั้งฝ่ายนู้นน่ะเขาก็เลยบอกว่าถ้าไม่ผ่านตรงนี้เป็นเรื่องแน่นอนอยู่ร่วมกันยากเพราะปปสไงที่ว่า
ใช่
อืม
ยังเป็นยาเสพติดอยู่
ค่ะ
อนุทินก็เลยมาแก้โดยการประกาศปลดล็อกออกจากยาเสพติดแล้วคือกฎหมาย
อืม
อืม
นี่มันผ่านแล้วแหละเนี่ยมาเพราะฉะนั้นตรงนี้เขาเลยบอกว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องเก่าถูกเอามาตัดต่อในคำพูดที่ออกจะถอนจากการร่วมรัฐบาลนะตั้งแต่สมัยก่อนหน้านั้นแล้ว
ค่ะ อืม ค่ะ
เขาออกมาแถลงแล้วอย่างที่สมพลว่าละเรื่องอะไรจะรีบไปตอนนี้
อืม
อืม
ตอนนี้เป็นตอนที่จะต้องรีบ
รอบกอบโกยกอบโกย
กอบโกย ตักตวงใครจะรีบมาเข้าครมเขาต้องรีบมาเข้าตอนนี้เข้าใจไหมไอ้สีเขียวเหมือนกันไอ้ที่รีบ
งวดสุดท้าย ใช่
เออ
เข้าไม่ใช่เพราะเพื่อชาติหรอก
เออ
โอ้ยเจ็ดปีมาเข้าอะไรล่วงหน้าตอนนี้ต่อสัญญาทำไม
อืม
เออเออๆ
ใช่ไหมมันต้องมีใครได้ใครเสียไงแต่ส่วนมากเขาจะได้เราอะเสีย
ประชาชน <chuckles>
ประชาชนนั่น
เขา
ใช่ไหม
เออ
กะกินยาวไง
ค่ะ
เออ
คุณต่อสามสิบปีเนี่ยนะโหคุณคุณตั้งเงื่อนไขได้เลยว่าให้ส่งให้ปีเท่านี้นะอย่างเงี้ยได้นี่
อ๋อ
ใช่ไหมถึงชั่วชั่วลูกชั่วหลานน่ะ
<chuckles>
ทีนี้เป็นเราเนี่ยเราก็ต้อง
ช่วงนี้หมายถึงระยะเวลานะคะ
อ่าอ่า
อา
คือเป็นเรา
ช่วง
ชั่วลูกชั่วหลาน
เนี่ยเป็นนักธุรกิจใช่ไหมเป็นบริษัทที่ทำอย่างนี้ทำไงวะเรื่องพวกนี้มันพูดง่ายมันโยงมาผิดพลาดมานานแล้ว
ค่ะ อืม
เสร็จแล้วเฮ้ยตอนนี้ต้องรับภาระเงินสี่ห้าหมื่นล้าน
ค่ะ
เป็นหนี้เขาก็ไม่จ่ายกทมกทมบอกยินดีจ่ายให้รัฐบาลเอาตังค์มาให้ก็จะให้จ่ายเพราะเรื่องนี้มันไม่ใช่เรื่องของกทมคนเดียว
อืม ค่ะ ค่ะ
ถูกไหมงบประมาณของประชาชนต้องเอามาสิแต่นี้ปัญหาคือว่าจะเลือกเข้าครมสายไหนดี
อืม
เออ
ค่ะเออ
เข้าใจไหมก็เหมือนกับแทงหวยผิดเบอร์นั่นแหละไอ้สองศูนย์ศูนย์ศูนย์สองสองสองทันสองสองแต่ไม่ใส่ศูนย์หวยมันออกสองตัวแต่มันขาดศูนย์อะไรอย่างเงี้ย
เออ
ก็เลยเอาแทงตรงนี้ดีกว่าเพราะตรงนี้น่าจะมี
ค่ะ
power มากกว่าใช่ไหมพอจะเอาเข้าครมมันเด้งเด้งมาสองรอบแล้ว
อาค่ะ ค่ะเอาเข้าจริงแล้วตอนนี้เนี่ยจะต้องถนอมถนอมกันเอาไว้ก่อนดีไหมเพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีเลือกตั้งโน้นเลือกตั้งนั้นเลือกตั้งนี้
ถูกต้อง
อีกหลายอย่างเลยนะคะอาจารย์
ก็เลยเอาออกแล้วยาคาอยู่อย่างนี้เห็นไหมยังไม่เอาเข้า
เออถนอมถนอมกันเอาไว้ก่อนนะ
สิกังวงกลัววงแตกนะต้มแต่แล้วอดแดกทั้งหมดทั้งหมดทั้งวงวงไง
<chuckles> เดี๋ยวก่อนใส่หน้ากากฟังไม่ชัดเอาใหม่อีกทีสิ <laughs> เอาใหม่
ว่าไง <laughs> ตกลงตกลงอะไรนะ
กลัววงแตกอดแดกทั้งวง
อ๋อ
เรื่องจริงเนี่ยเรื่องจริง
เออ
<laughs>
คือไม่เป็นไรอะไรก็แบบ กลั้นเอาไว้ก่อน
ถูกต้องถูกต้อง
อดใจเอาไว้ก่อน
ใช่
เออ
เออ นะคะ
เออมีกล้วยมีอะไรกินกันไปก่อน
ยอมหน่อย ก่อนไปก่อน
ใช่ไหมวัคซงวัคซีนก็ฉีดกันไป
อัน อันนี้ชานใหญ่นะกินไม่ได้นะไปกินพวก
นะ
เออ ๆ
เล็กๆนี่ก่อนนะนะไล่เก็บกิ
ถูกต้องถูกต้อง
<laughs>
นของเล็กๆก่อนนะของ
เออ
เออ
ใหญ่ได้ว่าสุดท้ายก็ว่ากันใหม่
เบื่อจังพวกรู้ทัน
เออ
นะ
คือคืออีกเรื่องหนึ่งที่เขากลัวจะถามว่าเรื่องเรื่องอะไรอ่ะอะไรบอยๆอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
ที่จะถามบิ๊กป้อมอ่ะเขาจะถามเรื่องที่บริษัทอะไรนะใช่ไหมโอ
เออๆ
อ๋อ้
มีได้เงินตั้งเก้าพันกว่าล้าน
สกายสกาย
โอ
ประมูลอ่าบอยสกายอะไรเขาจะถามเรื่องนี้
เออ้ นั่นน่ะ
อ๋อเหรอคะ?
เพราะมันเป็นข่าวอยู่เกี่ยวข้องกับบิ๊กป้อม
เออเออพ่อ
ใครเนี่ยเอาพริกน้ำส้มมาให้กิน
เออก็เลยมีคนวางยาบิ๊กส้มไม่กินเลยท้องเสีย
พ่อ
โอ
พ่อเข้าเอ่อเป็นรุ่นเดียวกับ นี่เขาที่ที่เซนคาเบียน
เหรอคะ?
อ่าเอเย่นเรือดำน้ำไง
เออ อา ๆ ๆ
ทุกอย่างในการท่าเนี่ยของเขาหมดอ่ะ
ค่ะ
ตั้งแต่รถเข็นเนี่ยกระเป๋าอ่ะของเขาหมดเลยนะในนั้นน่ะ
เหรอ?
กล้องเครื่องอะไรต่ออะไรเขาถนัดไอ้เรื่องเรื่อง
กินยาว กินยาวไอ้นี่ด้วย
งานระบบ
ไอ้ที่เจอไอ้ตัวไอ้ที่ซีเทเก่าแล้วก็เอาของใหม่มาใส่แทนนะ
ค่ะ
L L สามสิบ L ยี่สิบอะไร L นั่นน่ะของเขาหมดอ่ะ
อื ม
กินยาวกลุ่มนี้กินตลอดแต่กองทัพ
แล้วก็ของอะไร
อืม
อากาศ
นะกลุ่มแพทย์แผนไทยอ่ะทำแล้วงานระบบอะไรก็ไม่รู้
อ่า
ค่ะ
แปดพันกว่าล้านเจ้านี้ได้ไป
โอ้โฮ
กินยาวมากกินสบายเลย
รวมทั้งหมดแล้วนะที่หลายๆหน่วยงานเนี่ยทั้งหมดหลายหน่วยงานเยอะมากเกือบสิบแห่งมั้งที่เขาเข้าไปประมูล
ค่ะ อืม
อืม
รายเล็กรายน้อยบ้างสองสามร้อยบ้างอะไรรวมแล้วเนี่ยมันเก้าพันกว่าล้าน
ไอ้บริษัทท้องฟ้านี่ล่ะฟาดเรียบหมดอ่ะ
กลับกลายเป็นว่าพอท้องเสียนี่ก็เลยกลายเป็นว่าไม่
อืม
ก็ไม่ต้องพูดอะไรแล้วไม่ต้อง
กินมากไป
ใช่
หัวเสียอะไร
กินแบบไม่บรรยะบรรยัง กินไม่เลือก
อ๋อ ค่ะ
ของแสลง
ไม่เขาเขาลืมไงลูกน้องก็น่าจะรู้ไงดันไปสั่งแบบก๋วยเตี๋ยวรวมอะ
อืม
สั่งหมดเลย
อ่า
คือมันต้องเลือกคนอายุเยอะแล้วมันต้องเลือกไงที่จะกินบ้างลูกชิ้นกินไม่ได้ต้องกิน
ต้องเลือกต้องเลือก
อ่า
แต่หมูกินอะไรเนี่ย
ใช่
แค่กินรวมหมดอะ
แล้วอีกอย่างเวลาผู้สูงอายุทั้งหลายนะ
อ่า
เวลากินอะไรต้องระมัดระวังด้วยนะคะ เดี๋ยวสำลักนะ
ใช่
อืม
อา เกิดอุบัติเหตุกันเนี่ย
เดี๋ยวเส้นก๋วยเตี๋ยวจมูกมาอย่างนี้นะ
แล้วแล้วเรื่องโรฮิงญาประวีนก็เอ่ยถึง
ค่ะ เออ
มีชื่ออยู่ด้วย
อาค่ะ
แต่มาว่าคนนั้นก็รู้คนนี้ก็รู้ตอนนั้นพลเอกประวิตรก็รู้อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ตอนนี้นักข่าวก็อยากจะถามรู้ไม่รู้เรื่องนี้แต่
ไม่รู้ผมเขามีคำตอบอยู่แล้วนี่ผมไม่รู้
เหรอ
ก็ไม่ต้องได้ถามกัน เพราะไม่มา
เออ
แต่นายกเขาตอบไปแล้ว
ค่ะ
ตอบเหมือนไม่ตอบอะนะ
ใช่เอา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 
แบบแบบก็มาที่มาที่มาร้องเนี่ยแทนที่
เอา เอาเอา
ผมเป็นนายกคุณมาบอกผมเลยผมรับรองความปลอดภัยของคุณกลับมา
ค่ะ
ปะโถเอ้ย
เลยอะไร ใหญ่ที่สุดของประเทศแล้วนะ
ปะโถโถ
ทำไมไม่กล้าอย่างนั้นล่ะ
ทำเป็นห้าวเป้เหมือนกันดูปูตินที่เงียบเห็นไหม
อืม
คนละครั้นคนละชั้นกันเลยอ่ะคนละแบบสไตล์กันเลย
ไม่ต้องพูดอะไรมาก <chuckles>
ไอ้ที่พันกระแชงกันเบิ้งว้าวว้ากไปเตือนเรื่องไม่มีสาระอะไรทั้งสิ้นเลยบ้านเมืองจะล่มจมอยู่แล้ว
ค่ะ ที่บอกเอาไว้ ที่บอก บอกว่า คือถนอม ถนอมใจกันเอาไว้ก่อนในช่วงเวลานี้ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีเลือกตั้งกันหลายที่หลายจุดนะ
เดี๋ยวเอาแดกเดี๋ยวเอาแดกที่ว่าไหนเดี๋ยวเอาแดกนะ
<chuckles> ค่ะ ไม่ว่าจะเป็น <chuckles>
พูดจาดีๆหน่อยคุณโสพล
ฮะ ภาษาไทยนะผมพูดเมื่อกี้นะ
เออ
อ๋อเหรอ
อ้าวเมื่อกี้สัญญาณไม่ได้ตกใช่ไหมคะ ออกอากาศ บ ใช่ไหม ปกติใช่ไหมคะ?
ฮะภาษาชาวบ้านที่เข้าใจได้ง่ายที่สุดเลยอ่ะ
อา
อ๋อ
ใช่ไหม
คือเอ่อมันจะแบบว่ามีเรื่องอะไรที่เคืองใจไม่พอใจคาใจก็เก็บเก็บเอาไว้ก่อน ยังไม่ต้องมาอะไรลุยอะไรกันมากมาย
เออ
เขาเขาพูดกันแล้วเขาคุยกันแล้วหนูหนูช่วยด้วยราชสีห์กำลังแย่เชือกจะรัดคอแล้ว
นักนะ อ่า เออ พอพูดไปเสร็จปุ๊บอีกวันหนึ่งพูดไปเมื่อไหร่
เออเออ
นึกไม่ออก
พูดลืมกันทั้งคู่เลย
จำไม่ได้นะคะ
อัลไซเมอร์ทั้งคู่
เนี่ยเดี๋ยวจะต้องเอ่อมีเรื่องของเลือกตั้งผู้ว่ากทม
เออนี่น่าสนใจ
เลือกตั้งนายกเมืองพัทยา
น่าสนใจน่าสนใจ
เออนะใช่ไหมคะ แล้วคราวนี้เนี่ยทางคุณนิพนธ์บุญญามณีเนี่ยนะคะวันนี้ก่อนจะประชุมครม.ก็เลยบอกว่าการเลือกตั้งไม่ว่าจะเป็นผู้ว่ากทมเลือกตั้งนายกเมืองพัทยาเนี่ยก็จะเป็นไปตามกำหนดเวลาที่ท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยได้บอกเอาไว้ก็คือจะเกิดขึ้นในช่วงของเดือนพฤษภาคมนะคะ
อืม
ช่วงของเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะต้องบอกปีด้วยนะคะเดี๋ยวจะคิดว่าโอ้พฤษภาไหนล่ะพฤษภานี้แหละนะคะนี่มันกุมภาแล้วจะหมดกุมภามีนาเมษาพฤษภาอีกแค่สองเดือนไม่ถึงสามเดือนดีด้วยเหมือนกัน
อืม เออใช่ ใช่ใช่
นะคะแล้วก็ ผู้สื่อข่าวเลยบอกว่า บอกเดือนก็กว้างไปเนาะ ถามวันเลยแล้วกันมันจะเป็นวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมหรือ ยี่สิบเก้า พฤษภาคมตามที่มีกระแสข่าวลงมาหรือไม่นะคะคุณนิพนธ์เลยบอกว่ารายละเอียดในส่วนนี้เนี่ยเดี๋ยวขอรอดูในช่วงที่กระทรวงมหาดไทยเนี่ยเสนอเรื่องเข้าสู่ที่ประชุมครม.ซึ่งครม.ก็จะพิจารณาวันเวลาที่เหมาะสมต่อไปนะคะ ทางกระทรวงมหาดไทยเนี่ยยังไม่ได้เสนอเรื่องนี้เข้าที่ประชุมครม.ในวันนี้นะคะ เพราะว่าต้องดำเนินการขั้นตอนต่างๆแต่ก็ยืนยันว่าทุกอย่างนั้นเป็นไปตามกำหนดการอย่างแน่นอน
อ่าถ้าเกิดเขาก็ก็
อ่า
กกตเขาเสนอมาว่าเนี่ย วันที่เหมาะสม คือวันนี้แต่ครมเขาบอกมันไม่เหมาะสมสำหรับผลประโยชน์พวกเราเนี่ยแล้วทำไง
<laughs> มันคงไม่ใช่เหตุผลนั้นค่ะ
อืม
ฮะ
มันอาจจะมีเหตุผลอะไรที่ทำให้ไม่ได้เป็นไปตามนั้นนะ
คือหนึ่งเขาก็ต้องถามกกตว่าพร้อมไหมจะเลือกตั้งภายในเดือนพฤษภาถ้าเขาบอกว่าพร้อมหมายความว่าวันไหนก็ได้ใช่ไหมเพราะฉะนั้นกกตไม่ต้องถามเรื่องวันแต่วันเนี่ยเป็นเรื่องของรัฐบาล
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
แต่ถ้ากกตบอกว่าเดี๋ยวผมต้องดูวันก่อนดูอะไรมันไม่ใช่แล้วล่ะไม่ไม่น่าจะเป็นหน้าที่แล้วเพราะฉะนั้นหน้าที่ของการกำหนดจะไปอ้างเขาชอบโยนเลยเดี๋ยวต้องให้กกตเป็นคนกำหนดนั่นไม่ใช่เพราะว่ามติมันต้องมีประกาศราชกิจจานี่กกตประกาศเองได้ที่ไหนล่ะใช่ไหมมันต้องเอาเข้าครม.ก่อน
อืม ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมมันถึงจะประกาศได้ว่ากำหนดวันเลือกตั้งเมื่อไหร่กกต้ก็ถึงจะเป็นผู้ประกาศรับสมัครอะไรเงี้ยแต่ต้องประกาศเรื่องกำหนดวันเลือกตั้งก่อน
โอ ค่ะ ใช่ค่ะจะเป็นการเลือกตั้งที่พรั่งพรูมากเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นเลือกตั้งผู้ว่ากทมแล้วก็รวมไปถึงสกอีกด้วยนะคะซึ่งเขาอาจจะมัดรวมกันเลือกตั้งไปพร้อมกันก็ได้
คือตอนนี้มันเลยกลายเป็นว่าอะไรนะ กล้วยก็จะแพงขึ้น ใช่ไหมตอนนี้
ใช่ใช่
แล้วก็พอพอไปเมืองชนเนี่ยอ้อยแพง
เออ โอ้
ตอนนี้แย่งกันซื้ออ้อยอ้อยแพงเพราะฉะนั้น
โอ้ตรงนั้น
เอามันทำ
อ้อยมันสำปะหลัง
มันทำหลังแทงแทนได้ไหม
เออมันสำปะหลังอ้อย
นะ
มันสำปะหลังแทงได้ด้วยเหรอคะ
แพงแพง
หืม
ยกมาแบบว่าเป็นหัวมันใหญ่ ๆ เลยนะคะ
ไม่ไม่ไม่เขาใส่ถุงใส่กระสอบใส่กระสอบกันมันสำปะหลังใส่กระสอบ
อ๋อเหรอคะ อ๋อ อ๋อ เหรอคะ
อืม
อ๋อ
แล้วเนี่ยเนี่ยมันจะเป็นนี่
เทออกมานี่ อุ๊ย เลือกกระสอบไม่ถูกนะ
<laughs> เนื้อเหลืองจะมันสีทองอ่ะเอ
เหรอคะ อ๋อ
อ
อ๋อ ๆ ค่ะ
เออก็หนักจะเป็นเป็นการเลือกตั้งสองที่นี่นะที่สู้กันแบบสุดฤทธิ์สุดเดชเพราะว่ามันหมายถึงอนาคตของของพรรคการเมืองนั้นๆด้วย
ค่ะ ค่ะ กลุ่มก้อนของทั้งพรรคทั้งกลุ่มอา
ถูกต้องถูกต้องทั้งสองที่ก็เลยเป็นเรื่องที่น่าจับตามองแล้วรัฐ
ในพื้นที่นั้น อันนี้มันก็ มันก็เป็นเรื่องของคนที่เขาอยู่ในพื้นที่นั้นกันใช่ไหมอาจารย์ แต่ว่าพอมันมีอะไรเกิดขึ้นปุ๊บกลายเป็นแบบไปทั่วประเทศเลย
ใช่ใช่
กลายเป็นเรื่องดังทั่วประเทศเลย
อืม
เออ นะคะ ถึงขั้นแบบเรียกกันเป็น เป็นสัตว์ชนิดนู้นชนิดนี้กันเลย โอ้โฮ
<laughs>
ไม่ธรรมดาจริง ๆ นะคะ คราวนี้ อ่า กลับมาเรื่องผู้ว่ากทมพี่โสพล แต่ละคนเขาหาเสียงกันเพียงพอแล้วไหมนะตอนนี้บรรดาผู้สมัครทั้งหลายของกทม
เขาดีใจที่มีการเลือกตั้งอ่ะเพราะหาเสียงไปนานแล้วไง
สักทีนะใช่ไหมคะอ๋อ
ใช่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 
แล้วอีกอย่างมันยังไม่จบไง
ค่ะ
เออ วรัญชัยก็ยังไม่ได้ลง
เออ
ลีน่าจังก็ยังไม่มีอะไรเงี้ยมันคือตอนเนี้ยเราพูดแต่ตัวตัวเต็ง
ใช่ ต้องต้องรอเขาก่อน
ใช่ไหมไม่แน่นะมามาตีนปลายวิ่ง
โอ้โฮ
อืม
มาเที่ยวหน้าคนกทมอาจได้ลีน่าจังเป็นผู้ว่าอะไรอย่างเงี้ยเ
ค่ะ
อืม
พราะว่าเขาเบื่อแต่ที่พูดหาเสียงอย่างเดียวไม่ทำ
แต่สมิธสมิธสันบอกปีนี้เขาไม่ลงแล้วพอละ
ใครนะคะ
สมิธสมิธสันอ่ะ
สมิธ <chuckles>
ที่เขาให้เปิดไฟเขียวทุกสี่แยกอ่ะ
อ๋อไฟเขียวตลอดเลยเหรออ๋อนี่รู้จักเนี่ยโอ้โห
อ๋อค่ะ
ให้เขา
แสดงว่าเห็นไหม
เขารู้จักกันรู้จักกัน
เขาไม่ได้นามสกุลนี้
เขาลงทียังคุณยังรู้จักเลย
สมิธนะ
เออ
ค่ะ
สมิธสมิธสันไม่เหรอสมิธนันเหรอสมิธนัน
นั่นเหรอ นั่นแหละนั่นแหละเขาอยู่ใกล้บ้านคุณเหรอ
เออไม่ก็รู้จักกัน
อื
เหรอคะ
เขามาบอกว่าปีนี้ผมไม่ลงแล้วพอแล้วบอก
ม อ๋อเขามาบอกแล้ว
อ้าวแล้วไม่มีใครไปทาบทามบอกมาช่วยหน่อยเหอะลงผู้ว่ากทม
บอกว่า บอกว่าอายุมากแล้วเกิดชนะไปแล้วทำงานไม่ไหว
อ๋อ
ก็ไม่แน่เราอาจจะมีหน้าใหม่ ๆ เกิดขึ้นอีกก็ได้ ตอนนี้ที่เขาเปิดตัวกันค่อนข้างจะชัดมาก ไม่ว่าจะเป็นคุณ
คุณจีก็ลงได้ถ้าอยากออกทีวีฟรีๆอ่ะ
อย่าเลย อย่าดึงจิลงไป
ฮะ
ยุ่งกับเขาเลย
<laughs>
ฮะ
เพราะว่าเราอยู่อย่างงี้
เนอะ
คุณชัยพันธ์ก็เสียห้า
ก็สบายดีแล้ว
ใช่ใช่ผมก็บอกให้คุณไปแล้วเดี๋ยวผมเป็นช่วยเป็นรองผู้ว่าไปออกด้วยกันสองคน
ห้าพันบาท นะ ไม่เดี๋ยวเกิดเกิดได้เป็นจริงมาเหนื่อยไม่ไหว
อะฮะ พี่โสพลสมัครเถอะ
ไม่เอาไม่เอา
เดี๋ยวจิไปเป็นทีม
อืม
พี อาร์ ทีมโฆษกให้
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
อ๋อเหรอคะอา
เออ
เมืองเมืองมันเล็กเกินไป
โอเค ที่ว่าอย่างนั้นเนี่ยเป็นเพราะอะไรคะ เพราะรู้ว่าไม่ไป <chuckles> กลัวได้คะแนนเยอะด้วย
ไม่กรุงเทพบริหารยาก กรุงเทพบริหารยากบริหารยาก
เออ
คือ
หัวหมอเยอะ
คุยกันแล้วเราจะไปก็ต่อเมื่อเขาโอนตำรวจจราจรมาอยู่กับเราให้หมด
เหรอคะ
เออ
ใช่ไหมเพราะว่าจะได้เล่นงานไอ้อ้วนอะไรเนี่ยตรงอุรุพงษ์ให้ได้อ๋อแต่มันไปแล้วอย่าไปยุ่งกับมันเลย
ไปแล้วทำมาหากินอะไรได้บ้างเนี่ยฮะ
เออแล้วก็
อะไรคะ
ไปแล้วทำมาหากินได้บ้าง
อะไรนะต้องโอน
กทมเหรอคะ
เอองบเท่าไหร่นะ
ขสมกมาให้เราด้วยเพราะเราจะได้กัดการจราจรถ้าทำสองเรื่องให้กทมเมื่อไหร่เราค่อยสมัคร
งบกี่หมื่นล้าน งบกี่หมื่นล้านนะกทมเนี่ยถึงถึงแสนยังไม่ถึงใช่ไหมแปดหมื่นใช่ไหม
โอ้เยอะเยอะเยอะถึงแล้วถึงแล้วเกือบถึงแล้วแหละ
โอ้
แปดหมื่นถ้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็แปดพันสี่ปีก็โอ้โหไม่ธรรมดานะ
ค่ะ เหรอ นี่คิดแค่จะไปเอาอย่างเดียวเลย
ไม่ไม่ได้เอาเขาเป็นเป็นเออ
ก็คิดคิดเป็นคนอื่นไง
อ๋อ
เป็นเป็นเรื่องที่
นี่ที่ส่วนน้อยสุดแล้ว
อ๋อไม่สมัครแต่คิดเผื่อคนอื่น
คนอื่นเขาฟาดมากกว่านี้เยอะ
เออ
ค่ะ
ใช่
นี่สิบเปอร์เซ็นต์ขั้นต่ำอยู่แล้วไง
เออ
ขั้นต่ำ
ค่ะ
เขาฟาดสามสิบนู่น
ในประเทศนี้ก็เป็นอย่างนี้นั่นแหละ
ค่ะ
คุณทำที่ไหนไม่มีบ้างล่ะ
นี่
ก่อสร้างทางก็ต้องจ่ายต่อมาตลอดคุณอยู่กรมไหนกรม
หมด
เงิน
ไหนที่ไม่จ่ายสวย
ตำรวจโรงพักตำรวจยังกินเลย
เงินสำคัญ ค่ะ
เออ
เออกินหมดอ่ะ
ไอ้พวกที่มีตามที่แยกเขียนไอ้พวกใบส่งใบสั่งทั้งนั้นแหละแต่แล้วไอ้พวกนี้ทำงานหนักเป็นมดงานทำเสร็จแล้วก็ให้นายต่อ
ค่ะ เออ
เออ
นายฟาดเดือนคนเดียวสามแสนที่เหลือส่งข้างบน
ค่ะ
ให้พวกจ่าไปแค่สามพันสี่พันทุกเดือน
คน
ก็ถ้าไม่ใช่เรื่องนี้มันจะเป็นมีข่าวดังโด่งดังยังไงเรื่องโรฮิงญาก็แบบนี้แหละไอ้ไอ้พวกค้าตรงนั้นเองค้าคนเดียวเหรอได้คนเดียวไม่มีทาง
ค่ะ ค่ะ คนกทมเนี่ยนะจริง
ส่งสวย
ๆแล้ว ฝากความหวังกับการเลือกตั้งผู้ว่ากทมมา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการจราจรนะคะอาจารย์เนาะ
อืม
ทุกครั้งเลยหาเสียงจราจรกันมาตลอดเลย
จะแก้ภายในเจ็ดวันสิบวันในเดือนหนึ่งโอ้โหหลายคน
ใช่ ไม่เคยได้ตามนั้น
นี่ แต่ก็โม้ไปจนคนเคลิ้มอ่ะ
เออ ค่ะ มีอะไรอีกล่ะคะ ปัญหาในกทมอะ
เยอะ
เข้ามา
โอ้โ
มาก
ต้องแก้ปัญหา
ห ตื่นเช้ามาลืมตามี
เยอะเต็มไปหมด
ร้อยแปดพันเก้า
ปัญหาแล้ว
น้ำไปไม่ถึงอุโมงค์ อย่างเงี้ย แล้วก็มีมาน้ำ
หืม
น้ำรอระบายมาอีก อะไรอย่างเงี้ย
ใช่
เออ
เยอะแยะไปหมดไม่ใช่เรื่องเรื่องที่คนก็เหนื่อยที่สุดก็คือการจราจรเนี่ยแต่ทุกคนก็เอามาหาเสียงแล้วก็ไม่เห็นแก้อะไรได้
ใช่ค่ะ
เอาไม่ต้องเอากทมนะ
ค่ะ
เอาแค่รัฐบาลเลยใหญ่กว่ากทมอีก
อืม
แปดปีแก้อะไรกับเรื่องปัญหาจราจร
ค่ะ ใช่
ไม่แก้เลย
นอกจากเฮ้ยสร้างรถไฟฟ้าข้างบนคนจะได้ขึ้นไปรถไม่ติด
ใช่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 
แต่รถไฟฟ้าสร้างแต่ละสายนี่กี่หมื่นล้านแสนล้าน
อืม
คนทั้งประเทศได้อะไรบ้างแต่คุณเอามาทุ่มเทกับคน
ค่ะ
เมืองหลวงคนกรุงเทพนี่คือ ประชากรส่วนใหญ่ก็จริงแต่ถ้าเทียบกันแล้วเนี่ยส่วนใหญ่ของประเทศเนี่ยเขาไม่ได้ผลประโยชน์อะไรกับเงินเป็นไม่รู้เท่าไหร่เลยแล้วพวกนี้ไปติดหนี้อีก
ค่ะ ค่ะ อืม
ต้องไปเอาเงินกู้เข้ามาอะไรต่างๆแล้วคุณทำไมไม่ทำที่อื่นอ่ะ คุณทำไมไม่ทำเชียงใหม่ทำไมคุณไม่ทำ อุบลราชธานีโคโลงโคราชได้เชื่อมต่อกันเป็นรถไฟฟ้าแบบนี้
ค่ะ
คือผู้ว่าเนี่ยนะในบรรดาหน่วยการหมดนะผมไม่อยากให้คุณรสนาได้
เชียร์เลย มีคนเชียร์พี่รุจเยอะนะ
เราเชียร์อยู่แล้ว
เพราะตัวให้คุณ
คะ
เราเชียร์เยอะ
รสนาได้เพราะว่าเขาทำงานเพื่อผลประโยชน์ของประชาชนจริงจัง
ค่ะ ใช่
สู้อย่างทุกเรื่องสู้แบบหัวชนฝา สู้ทุกอย่างเมื่อเรื่องพลังงงพลังงานในสู้ตลอดใช่ไหมเรื่องฟ้าทลายโจรเรื่องสารพัดอย่างเรื่องน้ำมันกัญชงกัญชาเขาสู้ตลอดเพื่อ
ใช่
แล้วก็
รถฟงรถไฟหัวลำโพงอะไรทั้งหลายเหล่านี้ก็ลงพื้นที่ไปดู
สู้ตลอดเลยเนี่ย
อา
ถ้าคุณรสนาได้เป็นผมเชื่อว่ากรุงเทพจะดีขึ้นมาเยอะนะ
อืม เอาคะแนนเมื่อตอนเป็น ส สวกทมมาบวกเพิ่มได้ไหม?
แปดแสนกว่านั่นน่ะ
อืม
มันหมดไปแล้วมั้งป่านนี้ไม่เหลือแล้วมั้ง
คือยุคนั้นมันนานมาแล้ว
นานแล้วไง
คนพวกนั้นมันมันมันเปลี่ยนรุ่นเปลี่ยนเจเนอเรชันแล้ว
อืม ค่ะ
คืออยากให้ให้คุณรสนาได้จริงๆเขาจะทำงานเต็มที่
อืม ค่ะ
ทีนี้นโยบายการหาเสียงของเขายังไงที่จะให้ ถูกตาแล้วก็ถูกใจประชาชนสองเรื่องถูกตาคือว่าคนเห็นกันเยอะอ๋อรจนารจนาจะทำอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมแล้ว
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
ใช่
ก็ตรงใจคือโอ้นี่แหละสิ่งที่คน
อืม
คือคือเราเราอย่าลืมว่าทุกวันนี้เขายังทำอยู่นะเรื่องน้ำมงน้ำมันเรื่องนั่นเรื่องนี้เขา
กทมอยากให้แก้
ยังทำ
ยังต่อสู้เรื่องฟ้าทะลายโจรทลายโจรเขายังสู้อยู่นะ
เขาจะทำอยู่
ใช่ค่ะ
แต่คนผู้สมัครคนอื่นทำอะไรอ่ะ
อืม
ผลงานอ่ะผลงานถ้าเทียบกันแล้วนะ
ไม่มีอะไรเนี่ย
นั่นส่วนใหญ่จะเป็น เอ่อ มาจากวิศวกรกันนะคะแต่ละ
มีแต่หาเสียงอ่ะ
ใช่
คนน่ะอืม
ถามว่าเอาทั้งทั้งหมดในในบรรดาผู้สมัครคนอื่นเขาทำอะไรมั่งตอนนี้ช่วงนี้ทำอะไรไม่ทำอะไรก็อย่าหาเสียงแต่คุณรสนายังทำตลอด
ค่ะ อืม
เรื่องพลังงานไฟฟ้าเรื่องน้ำมันพงน้ำมันดีโซลดีเซลแกก็พูดตลอดแกสู้ตลอด
ค่ะ อืม
นะ
<clears throat> คือจริง ๆ แล้วมันก็ให้ถึงว่าปัญหากทมเนี่ยมันคืออะไร ไม่ใช่ว่า ไม่ใช่ว่าพอเป็นกระแส อ้าว ทางม้าลายโผล่มาทุกคนก็ อ้าว ทุกคนจะต้องมาแก้ไขนี้ มันเป็นปัญหามาตั้งนานแล้ว มันเป็นปัญหามาตั้งนานแล้ว
ใช่ไงแต่ว่า
แต่เราเนี่ยเข้าไปแก้ไม่ถึง
เราต้องมองว่า คุณรสนาเขามีพื้นฐานเสียงมาก่อนอย่างแปดแสนใช่ไหมไม่ใช่ว่าเราอยู่ไม่มีอะไรเลยแล้ว
อืม
อืมแล้วก็มาเชียร์
มาพูดถึงไม่ใช่
อา
เพราะ
ไม่ใช่
ค่ะ
ว่าคนก็ชอบตรงที่ว่าแกพูดพูดแล้ว
แต่พื้นฐานเขามีก่อนแปด
อืม
ทำงาน
แสน
ค่ะ
นะแล้วก็ผลงานเป็นสบก็ผลงานมี
ชัดเจน
ดีตลอดใช่ไหม
ใช่
เนี่ยแล้วจากนั้นมาถึงไม่ไม่ได้เป็นอะไรก็ตามก็ยังทำงานให้ตลอดเรื่องเรื่องน้ำมันสู้กันหัวชนฝากับกลุ่มเขาใช่ไหม
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะ อืม
คือถ้าเผื่อ นโยบายของกทมเนี่ยทำได้อย่างหลายๆประเทศนะแล้วมันก็ไม่ใช้เงินเยอะ
ค่ะ
คือเด็กเล็กทุกคนที่ออกมาเนี่ยแล้วก็
อืม
ตั้งแต่เล็กๆเลยคือสามารถที่จะกทมเป็นผู้ดูแล พ่อแม่ที่ไปทำงานหลายเดี๋ยวนี้มันไม่มีปู่ย่าตายายมาดูแลแล้ว
อืม ใช่ค่ะ
มีศูนย์ดูแลเด็กเล็กอะไรเงี้ยนะตามตามที่ต่างๆในชุมชนในสลัมเพราะฉะนั้นเด็กพวกนี้มันต้องการสมองที่เติบโตมีอย่างมีคุณภาพเพราะฉะนั้นอย่ามองว่าเขาอยู่สลัมอยู่ชุมชน
อืม ใช่ ใช่
ถ้ากทมทำให้ทุกคนเท่าเทียมกันสามารถมาอยู่ในศูนย์อย่างนี้นะทั่วกระจายไปทั่วตามเขตต่างๆใช่ไหมอย่างเงี้ยแล้วให้การศึกษาเพราะกทมก็ดูแลเรื่องการศึกษางั้นอย่าไปหวังว่าจะต้องไปกระทรวงศึกษากทมก็สามารถทำได้
อืม ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่ก็สร้างเด็กขึ้นมาให้เด็กมีวินัยจราจรขับรถย้ำเรื่อยๆอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นถ้าเขาอยู่กทม
อืม
งานมันเหนื่อยไงเอาแค่ปราบคอร์รัปชันอย่างเดียวก็เหนื่อยตายแล้วกทมเนี่ยเอางี้ดีกว่า
อย่างเงี้ย อืม
ไม่ใช่กทมนะทั้งทุกระดับประทับใจเลยแหละ
แล้ว ใช่ใช่
อา
คอร์รัปชันประเทศนี้
เมืองใหญ่ปัญหาเยอะ
คือเราเปลี่ยนเราเปลี่ยนตำรวจเอ่ออะไรนะเทศกิจ
ค่ะ ค่ะ
ก่อนก็ให้ตำรวจเป็นคนจับ
อืม ๆ ใช่ค่ะ
เราก็บอกไม่เอาแล้วเปลี่ยนแยกกันไปเขามีเทศกิจเขาเองก็เทศกิจก็ไปโกงอีก
ค่ะ
จำได้ไหมเยอะแยะเลยที่จับยังมีอยู่
ผลประโยชน์ทางเท้า
หัวหน้าเทศกิจรวยร่ำรวยมหาศาลตอนนี้ก็ยังมีอยู่
เออ ค่ะ
เนี่ยว่ามีที่ก็นะ ล็อกละร้อยละร้อยละร้อยโต๊ะละสองร้อยห้าร้อยถามว่าผู้ว่ากทมคนปัจจุบันอยู่มากี่ปีปราบเรื่องนี้ได้ไหมไม่ได้ไม่ดู
อืม ค่ะ อืม
ผมไปดูที่แถวห้วยขวางแถวอะไรโอ้โหทีแรกดีนะจัดระเบียบ ทำไปทำมาให้แค่รถเข็นอยู่ข้างล่าง รถเข็นให้ทำไมมันจอดได้วะ
อืม ค่ะ
รถข้างล่างนะพุทบนถนนนะเขาบอกเขาให้ตำรวจส่วนข้างบนให้เทศกิจ
ค่ะ เออ <chuckles> เพราะฉะนั้นจอดได้
ตกลงกลายเป็นว่าแบ่งเงินกิน
อืม
แล้วถนนก็เหมือนเดิม
เออ
คนก็ต้องลงมาเดินที่ถนนไม่มีทางเดินแบบเดิม
ค่ะ เออ นะคะ ปัญหาก็เลยยัง ยังอยู่เหมือนเดิม
เหมือนเดิมคือจัดกันได้เดียวเดียว
จะเป็นคนไหนก็ช่างเหมือนเดิมนะคะ เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมคะ คนกทมก็แล้วกันนะคะ ในกรุงเทพนี่มีทั้งประชากรแฝงด้วย แล้วก็คนในพื้นที่ที่มีทะเบียนบ้านอยู่ในกทมด้วย
ถูกต้อง
ผู้ว่ากทมแบบไหนที่ใช่แบบที่เราต้องการ อ่ะ สักนิดหนึ่งก็แล้วกัน
บอกมาเลยเออ
อ่านะคะ แบบไหนที่ใช่แบบที่เราต้องการนะคะ
อยากเห็นยังไงอยากให้เขาแก้อะไรก็ช่วยกันบอกมา
อืม ค่ะ อ่า ค่ะ
จะได้ส่งต่อ
<chuckles> ค่ะ พักกันแป๊บเดียวค่ะ เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาคุยกัน เผลอแป๊บเดียวจะหมดเวลาแล้วนะคะ อย่าเพิ่งไปไหนกันนะคะ เดี๋ยวติดตามชมชวนคิดชวนคุยกันต่อค่ะ